สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Money Rawr นะครับ ก็เป็นแอปเล่นเกมนะครับ บางอันเนี่ยก็ให้เล่นเกมทำภารกิจแต่ละด่านครับ จะได้เพิ่มหนึ่งนะ แล้วก็มันจะมีแอปที่ช่วงที่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่ Paypal จะอัปเดตนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับมันจะมีให้โหลดแอปแล้วก็เปิดออนทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะรับคะแนนนะครับ หรือว่าเราให้เราเปิดเล่นนะครับอ่ะคะแนนก่อนหน้านั้นนะครับที่ผม เอ่อ เล่นไปนะครับนี่อันนี้ได้จากเพื่อนก็คือทีละหนึ่งร้อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมเล่นตั้งแต่สามปีก่อนนะ อ่ะมันแต่ก่อนเนี่ยมันจะได้ สมัครใหม่จะได้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ ถอนขั้นต่ำก็คือ สองพัน คะแนนเนี่ยก็เท่ากับ ยี่สิบ เซนนะครับ แต่ว่ามันจะเงินเข้า Paypal แค่ สิบแปด เซนยูโรนะครับ ก็จะเยอะกว่า เซนของ ดอลลาร์นะครับ อ่ะโอเคเอา เดี๋ยวนะ มันค้างเหรอ เดี๋ยวผมขอกดดูคะแนนใหม่นะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ได้จากเกม Merge Defense นะครับ หลักๆเลย สามร้อยสี่ คะแนน สามพันสี่ร้อย เอ้ย สามพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดพันหกร้อย แล้วก็ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ ที่เล่นได้นะ อันนี้ผมเล่นตั้งแต่ช่วงปีก่อนละ อ่ะ ช่วงมันจะอัปเดต ก็เลย อ่ะลบไปนะครับ คะแนนผมมีก็มี สองหมื่นแปดพัน กว่าคะแนนนะ อ่ะวันนี้ก็เลยถอนไปนะครับ ยอดเงินก็เข้าไปเรียบร้อยนะ ยอดแรกก็ถอนไป สองพัน คะแนนนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนก็จะเป็น สอง ดอลลาร์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า สี่เซน เอ้ย สี่สิบ เซนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลย อ่าในส่วนของการถอนนะครับ เนี่ย มันก็จะตัวนี้นะครับ ถอนขั้นต่ำก็ สองพัน คะแนนนะครับ เราสมัครใหม่เนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนน หาอีก สองร้อย คะแนนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้แอปมันมีไม่เยอะนะครับ มีแค่แอปเดียว ตัวนี้แนะนำนะครับ อย่าใช้ พี วี เอ็น นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคะแนนมันจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์นะครับ อันนี้ผมเจอไปนะครับ ดีที่ผมโหลดมาใหม่ปุ๊บ แล้วมันให้ถอนขั้นต่ำที่ ยี่สิบ เซนอยู่นะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนะครับ แล้วก็อันดับแรกเนี่ยเชิญเพื่อนมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูในส่วนของ เอ่อ Paypal นะครับ ที่ยอดเงินเข้านะ อันนี้มันเป็นเงินยูโรนะครับ ผมนับดูเนี่ยประมาณ สองยูโรกับ สี่ สิบสอง เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะถ้าเราถอนก่อนเที่ยงเนี่ยเงินมันจะเข้าช่วงเที่ยงไปถึงบ่ายนะ เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของ เมลก่อนเวลานะครับ อันนี้มันเข้าช่วง สิบสองนาฬิกา สามสิบสองนาทีนะครับ เนี่ยก็ติดติดกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้ อ่าสามรายการนะครับ ก็มีเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้วก็ สามสิบเอ็ด นาทีเนี่ยก็สอง อ่าฉบับติดนะครับ อันนี้ สิบแปด เซนยูโรนะครับ อีกอันนึงเป็น อ่าหนึ่งดอลลาร์กับ แปดสิบเจ็ด เซนยูโรนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้มันไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมนะ บางคนก็เดี๋ยวเข้าใจว่า อ่าถอนมา สอง ดอลลาร์เนี่ยทำไมมันได้แค่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ อันนี้ค่ายูโรนะครับ มันไม่ใช่ค่าของดอลลาร์นะ ตัวนี้มันจะได้เยอะกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวแอปเนี่ยก็จะเป็นรูปมังรูปมังกรตัวนี้นะครับ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่มังกรไดโนเสาร์อ่ามังกรมันจะเป็นตัวนี้ พูดผิดขออภัยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ หรือว่าเราจะโหลดในส่วนของ Google Play Store ได้เลยนะครับ ก็มีชื่อว่า Money Rawr นะครับอ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ